สวัสดีครับ กิตติครับ นี่กิตติอยู่นี่ กิตติอยู่นี่ วันนี้มาจากพิษณุโลก มาตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ ก็ขับรถไปนู่นเลยครับ ไปเขาค้อ พอดีมาเจอคนบ้านเราฮะ คนนคร อัปเดตเลย เมื่อกี้ผมหลุดไปแล้วนะ หลุดโค้งมานิดนึง จำไว้เพื่อนๆ เวลามานะ อยู่ในตรงสามแยกบ้านแยงอ่ะ ที่เลี้ยวซ้ายนะ ถ้ามาจะไปเขาค้อ เลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอนครไทย พอเลยสามแยกบ้านแยงนะ มองซ้ายมือเลย เจอนี่ร้านบ้านเรา คนบ้านเรานะ ครัวปักษ์ใต้ มาอุดหนุนนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ เออ นู่นสามแยกบ้านแยงอยู่ตรงนั้นแหละ นั่น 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 นี่ไปตรงนี้เขาค้อ บ้านแยงเนี่ยก็ นี่เจอคนใต้บ้านเรามาอุดหนุนหน่อย อย่าลืมนะเพื่อนๆ อย่าลืมนะ นี่คนใต้บ้านเรามาเปิดร้านอยู่นะ ดวงดีจัง เมนูก็มีทั้งหมดหลายเมนูนะ มีตามสั่งด้วยข้างในใช่ไหม
ตามสั่งยังไม่ได้ขาย
อ๋อ ตอนนี้ตามสั่งหยุดก่อนนะ นี่ตามสั่งหยุดก่อนเนี่ยมีหลักฐานอยู่ เออ มีรูปไอ้ไข่ด้วย เด็กวัดเจดีย์อะ วัดที่สิชลนคร อ่ะ มาเลย แกงบ้านเราวะ แกงส้ม นี่ อันนี้แกงไตปลา นี่แกงอะไรอ่ะ
เป็นกะทิหมูค่ะ
กะทิหมู นี่คั่วกลิ้ง อันนี้ไข่พะโล้นะ ก็มาอุดหนุนนะ ใครมาอุดหนุนนะ อ่ะ ผมกินอันนี้ดีกว่า แกง อ๋อ นี่หมูป่าเหรอ
เป็นหมูบ้านเราเนี่ยค่ะ
ไม่เอา เอาแต่ปลากับน้ำ ไม่เป็นไร ติดไปแล้วไม่เป็นไร ผมพักไอ้หน่อไม้ช่วงหลังเนี่ย แล้วก็เอาอันนี้ด้วย เอาไข่พะโล้แต่ไม่เอาน้ำเลย ผมไม่ค่อยชอบหวานนะ คนอื่นไม่เป็นไร
อันนี้ด้วย
ไม่เอา เอาเนี้ยไข่พะโล้ไม่เอาน้ำ นี่คนใต้นะ มาอุดหนุนพี่สาวบ้านคนนครบ้านเรานะ เพื่อนๆ นะ แล้วก็นี่บรรยากาศร้านนะ ได้บรรยากาศ มีคนเจออาหารปักษ์ใต้แล้ววันนี้ โต๊ะก็มีประมาณสักห้าหกโต๊ะนะ ห้าหกโต๊ะ แล้วก็มีโน่นนะ สายพันธุ์ปักษ์ใต้นะ โน่นสองตัวเลย มันมองเห็นผมมันมาแล้วเนาะ น่ารัก น่ารัก อ่ะ โอเค ผมอัปเดตแค่นี้นะครับ ใครต้องการกินอาหารปักษ์ใต้ก็คนใต้บ้านเราก็นี่ ตรงสามแยกบ้านแยงนะ เลยมานิดนึง มองซ้ายมือแล้วมาอุดหนุนพี่สาวนะ ผมลาก่อนนะพี่สาว ผมจะกินแล้ว นี่ สุดยอดร้านเลยครับ บรรยากาศผมถ่ายแค่เบิร์ดๆ นะ แค่นี้พอ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยเนี่ยพี่สาวนะ คนใต้คนบ้านเรา นี่น่ารักมาก จบตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ